โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมเองนะครับ ดัง Lumiair คนดีคนเดิมนะครับผมเพิ่มเติมคือวันนี้มาเล่นแพนด้านะครับ หรือมีแพนด้าอิสเรียลนั่นเองนะครับผมนะ ในตำแหน่งของ offlane นะครับผมนะสำหรับแพนด้า patch นี้นะครับ ก็มีน้องคนหนึ่งเขาขอมานะครับผมนะให้ผมเล่นแพนด้าให้ดูหน่อยนะครับ ก็มาลองเล่นดูนะครับผมนะสำหรับแพนด้า patch นี้นะครับ ก็เล่นธรรมดาโลกไม่จำนะครับ ผมก็เลยต้องออกดาบสายฟ้านะครับผมเป็นแพนด้าดาบสายฟ้าแล้วก็จะมีในส่วนของคีด้วยนะครับ ผมจะออกคีด้วยนะเราจะดูว่ามันจะดีไหมนะครับผมแพนด้านะซูเปอร์แพนด้าก็จะออกเป็นพวกเอ่อเจ้าเกาะนะครับทำให้เรานั้น burst เอ่อศัตรูได้เร็วนะครับ skill มันก็เป็น skill burst อยู่แล้วนะครับผมนะนะครับผมมาดิครับไอ้สัตว์อืมเป็นไงครับกูเจ็บแทนนะครับผมนะเจอมากังก้า offlane นะครับมากังก้าเนี่ยมัน offlane ได้นะครับ เพราะว่ามันกดศัตรูได้ค่อนข้างดีนะครับมากังก้าเนี่ยหนึ่งหนึ่งที่เป็นตัวที่โกงมากนะครับหนึ่งหนึ่งนะปั๊บเป็นไงครับ execute ไปหนึ่งทีนะครับผมนะเกมนี้พวกเอา execute มานะครับผมนะทำให้นึกถึงวันวานนะครับ สมัยแพนด้า of God of Year นะครับผมนะ ก็คือสมัยนั้นเนี่ยบอกเลยว่าแพนด้า offlane นี่เป็นอะไรที่ฮิตมากนะครับ คือแบบคือเจอทุกตานะครับผมนะสำหรับแพนด้า offlane นะครับผมแพนด้า execute เป็นไงครับ ultimate step ปั๊บปั๊บตีนะครับผมเราน่าจะ burst มันไม่ตายนะครับ เดี๋ยวมาเคลียร์คลิปก่อนนะครับนะโหมาไงก้า offlane ในศาสตร์บอกเลยว่าเป็นตัวโกง patch ใหม่นะครับผมนะ ผมเห็นแล้วผมท้อนะครับผมมาไงก้า offlane นะครับ เจอทีนี่กูก็แทบตายนะครับผมเฮ้ยมึงเห็นกูได้ไงอ่ะเอาเฮ้ยผมว่าแม่งโปรนะครับผมมาไงก้าแม่งโปรไอ้สัตว์มาไงก้าแม่งเปิดโปรนะครับผมเฮ้ยมึงเห็นกูอีกแล้ว ไม่ใช่ได้สัตว์นะครับโอเคนะครับสวยงามนะครับเดี๋ยวเราฟาร์มไปก่อนนะครับเฮ้ยจริงๆผมจะล่อมันนะแต่ก็ไม่ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับ หวังว่ามันคงจะไม่เห็นเราอีกนะนะครับผม คือแม่งเห็นผมสองรอบนะครับ เกมแม่งบั๊กนะครับ เอ้ย ไม่เห็นกูแน่นอนจังหวะนี้อ่ะตีไปสเต็ปปั๊บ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 หืม โอ้กูจะแตกนะครับ เฮ้ยสวนมาหนึ่งทีเป็นไงครับ execute เป็นไงลูกผู้ชายไม่มีคำว่าถอยนะครับกูจะตายอ๋อกูไม่ตายนะครับผมโหใส่ อะไรคงกระพันนะครับผมนะ คือใส่พระดีมันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ คือคงคงกระพันไงคือแบบอยู่อึดทนนานนะครับผมนะไอสัตว์อึดทนนานไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยมาเลยครับปั๊บปั๊บปั๊บอันติเป็นสเต็ปเป็นไง เอสเคโอ้โหไม่ตายวะเออนะครับผมมาให้วีล่าได้คิวไปโอเคนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ อย่างน้อยดีกว่ามันรอดนะครับผมนะสำหรับทางของ ทางของตัวอะไรวะ เออในส่วนของเออมากังก้านะครับ เฮ้ย โอเค นะครับตอนนี้เราโลค่อนข้างโลนะครับ บวกไหมเอาเหรอ เป็นไงครับไอ้สัตว์ถึงใจ ใจสู้สุดใจนะครับผมกูจะหนีแล้วไอ้เหี้ยนะครับกลับก่อนละกันนะครับ เอ๊ช็อตตะกี้นี่อาลิ้นพันไปนิดนึงนะครับมาเลยครับไอ้สัตว์ปั๊บ ปุ๊บ โอ้โห มึงนี่เก่งจริงๆเลยนะฟิกเกอร์เนี่ยนะครับ เอ๊นะครับผมเจอแพนด้าเอสเรียลกูไปนะครับร้องไห้ไอ้สัตว์ มาได้ไงวะเนี่ยนะครับ คือตอนนี้กลางเราแตกไปแล้วนะครับผม บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ เออแห้งนะครับ เดี๋ยวเอามาไงกล้าก่อนนะครับก็โดดไปหนึ่งทีปั๊บปั๊บเอ็กซ์คิวอ่าไอสัตว์ ไม่รู้มีใครเป็นมานะคือคือชอบกดเดสคิวกันไว้อะแบบปิดสุดท้ายอะแต่ damage เราฆ่าได้นะครับผมนะไอสัตว์ <laughs> นะครับผม คือมือพี่ลั่นไปเองโอโอนะครับผมนะ สำหรับของ damage นะครับผมออกเป็น Spear of Longinus นะครับ ชิ้นสามก็เป็นไอ้นั่นเลยนะครับดาบไฟฟ้านะครับผมนะที่เหลือก็แล้วแต่คนนะครับแต่ก็จะขึ้น set item ไว้นะครับผมนะ ก็จะออกเป็นหมูดาบแดงอะไรกันน่ะแล้วก็คีคีใหญ่นะครับ ไอ้สัตว์ไปไหนเป็นไงเจอ คีกูนะครับ ต่อไปออกเป็นคีใหญ่นะครับผมนะเพื่อเพิ่มความแรงนะครับทำให้เราโดดทีเดียวตูมตูมตูมหายนะครับผม ไม่ถึงกูหายนะครับไม่ใช่ไม่ถึงไข่นะครับผมไอ้สัตว์โมแต่พูด กูต้องรอดเป็นไงไอ้สัตว์ เออนะครับผม กูก็นึกว่าผมรอดนะครับผมช็อตตะกี้นะครับ เฮ้ผมละเศร้าใจไปไงครับดาบสายฟ้าฟาร์มเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับผมนะตีขี้ดอกขี้ออกทุกดอกดูดิครับ ผมว่ามันเกินไปนะครับผมนะสำหรับแพนด้านะครับ ตอนนี้เราจับไปสี่นะครับผมตายหนึ่ง assist ไปหนึ่งนะครับ สำหรับ offlane ครับผมนะ ก็แพนด้าก็ออกคีได้นะครับผมนะสำหรับแพนด้านะ แต่เมื่อก่อนเนี่ยผมเห็นคนไม่ค่อยนิยมออกคีนะครับผมนะไอ้ซัดมึงมาทองมาไปไงทองกูเจอกู ทุบไปหนึ่งทีปั๊บ จะ execute ลัดนะครับผมนะแต่มันช้าเกินไปนะครับผมรู้หรือเปล่านะครับ <laughs> ขอโทษขอโทษขอโทษ นะครับผมนะโอเคมาเอาบูต่อนะครับผม ตอนที่ฉันไม่มีขายแล้วเธอไปอยู่ไหนนะครับ โอเค ปั๊บ โอเคสวยงามนะครับ ยังไงดีนะครับผม คือตอนนี้มันปรับมานะครับถ้าเราทำลายป้อมเนี้ยมันจะคีปเราจะเดินช้าช้าขึ้นนะครับผมนะ คือปรับมานานแล้วแหละไอ้สัตว์นะครับผม โอเค นะครับ ตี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 เป็นไงฟาร์มโคตรเร็วนะครับผมนะสำหรับแพนด้านะครับ เอาไปลองเล่นกันดูได้นะครับผมนะแต่ไม่รับประกันว่าชนะนะครับผมนะ <laughs> ดังจะไม่รับประกันนะครับว่าจะชนะนะครับผมนะ โอเคนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับแพนด้านะครับ แล้วก็ฟาร์มไปเหมือนเดิมนะครับข้อดีคือไอ้จุดเด่นคือฟาร์มเร็วจุดแข็งคือ ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยนะครับ จุดอ่อนคือทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมนะจุดแข็งคือฟาร์มเร็วนะครับบอกเลยโคตรโกงนะครับ โอเคนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรเลยว่ะโอ้โห บัตเตอร์ไฟแอคอย่างเดียวเลยอะจะแอคอย่างเดียวแอคเพื่อนะครับ บัตเตอร์ไฟจะแอคเพื่ออะไรวะนะครับ มีคนหลุดมาไหมนะครับ ไม่มีเลยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาเคลียร์บนก่อนละกันนะครับ นะครับ เป็นไงเจอช็อตนะครับ สักที เอาเฮียนี่ก่อนเลยเป็นไงไอ้สัตว์นะครับผมกูทำเพื่ออะไรเนี่ยไอ้เฮียโดนไปที นะครับผมบัตเตอร์ไฟหนีมาเพื่อน หนีมา ปั๊บ โอเคนะครับฝั่งศัตรูนี่เป็นตัวที่ burst ระยะไกลเยอะมากนะไม่จะเป็น ยู เอ นะครับเป็นทอนนะครับผมนะ บอกเลยว่า damage ของไปไงครับเข้าไปหนึ่งทีเฮ้ย กูโดนอะไรวะ นะครับแล้วเมื่อกี้ผมโดนอะไรวะผมโอ้ช็อตตะกี้นี่เท่เลยนะ ถ้าผมแบบไอ้นี่ได้อะโอ้แม่งเท่เลยอะแบบหล่อเท่เลยนะครับ โอเคกลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับผมนะ เอาเป็น มูรามาสะแล้วกันนะครับ เฮ้ยน่าจะได้นะครับผมนะ ปั๊บอาจจะไม่เซ็ตปั๊บปั๊บปั๊บอือหือ นึกว่าจะไม่ได้นะครับผมนะแต่เจอสดหล่อเท่มาหนึ่งทีนะครับ โอเคนะผมนะเราจับไปหกคูหกตัวนะครับผมตายหนึ่ง assist ไปสองนะครับ จากวันนี้นะครับผมอาเต็มเลยเต็มปั๊บปั๊บ ไอ แต่ไงคีพันสองสองพันสองพันกว่าป่ะเมื่อกี้ไอ ปั๊บตุ๊บ ปั๊บ ทีหนึ่ง ทีหนึ่งเออนะครับสวยงามนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเคลียร์บนก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับจะเคลียร์กลางด้วยนะครับกระโดดไปเอ้ยสัตว์ช้าไปนะครับผมนะ คือเธอมาช้าไปนะครับผมรู้หรือเปล่านะครับ ตอนที่ฉันไม่มีใครแล้วเธอไปอยู่ไหนนะครับเพลงเหี้ยอะไรเนี่ยโคตรเก่าเลยนะครับ <laughs> ต้องแบบอายุประมาณยี่สิบละนะครับผมนะสำหรับเพลงนี้นะครับผมถ้ามีคนทันนะ เลยยี่สิบแน่นอนนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดเอ่อหรือฟ้าจะแกล้งลองใจเราดูเป็นไงครับไอสัตว์ นะครับ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับผมนะ